กอ
ไก่
ขอไข่อยู่ใน
ดาว
ขอขวดของ
นาว
คอควายเข้า
นา
คอคนขึง
ตัง
คอระฆังข้าง
ปา
งองูใจ
ดา
จอจานใช้
นี
ตอชิงตี
นัน
ชอช้างวิ่ง
ดี
ซอโซ่ล่าม
ดี
ช่อกระเชอคู่
ตัน
ยอผู้หญิงโส
ป้า
ดอชฎาสวม
ปัน
ตอปักตักหุน
ตัน
ทอฐานเข้ามา
ตัน
ทอนามณโฑหน้า
ดาว
ทอผู้เฒ่าเดิน
นอน
นอเณรไม่
มา
ดอเด็กต้องนิ่ม
มน
ตอเต่าหลัง
จม
ทอถุงแบก
ดุนตุน
ทอทหารอด
อด
อดทน
ตุน
ทอธงคนนิยม
นม
นอหนูควัก
ตาย
ควักไขว่
ใจ
บอใบไม้ทับ
จม
ปอปลาตา
ต้ม
ผอผึ้งทำ
ดำ
ฝอฝาทน
ตัน
พอพานวาง
ตัน
ฟอฟันสะอาด
อด
จัง
ตัน
พอสำเภากลางใบ
ไป
พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก
ตัด
ยอยักษ์เขี้ยว
ไป
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต
หนาว
วอแหวนลง
น้ำไอ
วอแหวนลง
นา
สอศาลาเงียบ
หนาว
สบอฤๅษีหนวด
ดาว
สอเสือดาวคะนอง
นอน
ดาวคะนอง
นอน
หอหีบใส่
ป้า
ลอจุฬาภาคผยอง
นอน
ออ่างเนืองนอง ออ่างเนืองนอง นอง
นอน
ฮอนกฮูกตา
โต
เว้ยเก่งเก่ง